มันจะยื่นอ่ะมีอะไรยื่นมาไว้ให้วางของวางบุหรี่ตรงนี้ฮะก็ฉี่ไป มะกรูดก็อยู่นี่เป็นกอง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  ป้าขาวบอกว่าคุณโนดค่ะป้าขาวอยากจะเบิกตังค์ซื้อมะกรูดเพิ่มอะ ซอยเท่าไหร่บะหูจะพอ คนจีนเขากินง่ายอยู่ง่าย แม่งก็ฉี่ไปเว้ยแล้วมันก็กินมะกรูดเว้ย แดกเรียก หนักพอๆกับแบกิวเลยมึง ดีนะไม่ไปเอามะกรูดหมักข้างล่างมาอมเนี่ยกูเครียดเลย ล่าสุดนี่พนักงานผู้หญิงเพิ่งลงมาเพิ่งมาช่วยงานนี่นะฮะ เข้าห้องน้ำ หญิง อยู่ติดกับใครไม่รู้อีกห้องหนึ่ง ทำผมไดผมเดี๋ยวจะไปงานวันเกิดเพื่อน นั่งอยู่น้ำพุ่งข้ามกำแพงมา หยดย้อยมาต่อเนื่อง คือข้างบนมันเปิดโล่งนะว่าให้อากาศถ่ายเทแล้วมีพัดลมอยู่ข้างบนน้ำก็ย้อยข้ามมาโดนหัวอีนี่ ระวังนิดนึงค่ะ เสียงทางนู้นตอบมาเสียงว่าโอ้ยจิ๊กมังจังไหวสิงสีคูขังปิงสิงสังปิงว่าบ่นงึมงำน้ำยังต่อเนื่องน้ำมาเรื่อยๆเลยเปียกเนี่ยเฮ้ยเป็นเหี้ยอะไรไหมเนี่ยน้ำมึงน้ำ เสียงว่าเสียงว่า เหตุการณ์เสร็จสิ้นเข้าไปสำรวจว่าเขาเจออะไร น้ำมันเต็มห้องนะฮะสันนิษฐานอย่างนี้เขาน่าจะมีปัญหากับ สายฉีดตูด คือปกติพวกเรานั่งนะคนไทยเรานั่งชักโครกเรานั่งติด เราใช้สายฉีดตูดนี่เราก็ยิงลงไป องศามันจะเป็นการกดต่ำ กดต่ำลงไปยังไงก็ไปชนที่ ข้างในอยู่แล้ว พี่จีนเขาขึ้นไปเหยียบข้างบนไง สไตล์ของเขาเขาขึ้นไปเหยียบข้างบน ตอนนั้นเวลาคุณมองด้านตัดด้านข้างเนี่ยเขาหยิบสายฉีดตูดมามันก็จะงองี้เหมือนงูงี้นะคุณมาคุณคิดดูแล้วโอ้สายฉีดตูดร้านผมต้องบอกเลยว่าแรงมากปั๊มน้ำ2ตัว ฉีด นะอารมณ์ไม่งง ผ่านซอกตูดปั๊บย้อยลงหัวลูกน้องผมทันที ก็จัดงานนี้ขึ้นมาได้ก็มีเพื่อนร่วมอุดมการณ์อยู่4ท่านด้วยกันนะครับ ก็ขอเสียงปรบมือให้กับท่านแรกเลยนะครับเท่าแก่น้อยครับผม 10ที่นั่งด้านหลังนะครับคุณเถ้าแก่น้อยคุณอภิสิทธิ์สุดๆเลยคุณได้นั่งเบาะนุ่มมาก คุณอยากปรับเอนแบบเขาไหม เราทำได้นะเอาธรรมดาใช่ไหมฮะ ก็คือ เถ้าแก่น้อยนะฮะตอนนี้เนี่ยเขาขายไปทั่วภาคพื้นยุโรปแล้วหาซื้อกินได้ง่ายครับที่ต่างประเทศ เขากำลังจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ ฉะนั้นสิ่ง มีค่าที่สุดที่ท็อป เถ้าแก่น้อยเขาจะมอบให้คุณได้ก็คือให้คุณเป็นหุ้น ของเขาเลยในราคาตั้งต้น คุณ รับไปเลยคนละ1หุ้นถ้วนครับ คือตอนนี้ราคาตั้งต้นอยู่ที่1 บาท1หุ้นนี้เก็บรักษาไว้ให้ดีตอนเข้าตลาดปุ๊บมันจะขึ้นเป็น30 40 50ตอนนั้นคุณเอาแผ่นนี้ไปแลกเถ้าแก่น้อยซึ่งราคามันเท่ากันเลย ได้1ซองนะครับ ตอนนี้คุณเป็นหุ้นแล้วนะฮะสำหรับพี่ผู้ชายสูงอายุหน่อยคนที่3นะครับ พี่ฮะ ถ้าพี่ได้หุ้นไปแล้วพี่ไม่อยากแลกขนม พี่โอนหุ้นให้พริตตี้ได้ นะฮะพริตตี้กำลังท้องอ่อนๆเลยนะครับ ปรบมือกับเถ้าแก่น้อยครับ อีกท่านหนึ่งถัดมาก็เป็น TOA นะครับ TOA ก็สนับสนุนผมมาตั้งแต่เดียวนู้นๆแล้วก็จองข้ามปีมาเลยผมปลาบปลื้มมาก ตอนนี้เขาทำสีใหม่ออกมาฮะ Note and Clean ก็คือเราไปทาบ้านเราบ้านเราจะกลายเป็นไวท์บอร์ดเลยเขียนอะไรไปปุ๊บปั๊บลบได้ พ่นไปฟื้ฟ้าฟึบลบได้เหมาะสำหรับบ้านที่มีลูก หรือว่าใครมือบอลนึกออกไหมฮะหรือว่าเราไปทาภายนอก ตามกำแพงที่พวกช่างกลมันชอบมาพ่นบ้านเราเสาตอหม้อหรือที่ต่างๆที่แบบ ที่ใช้การแบบต้องร่างๆแล้วก็ต้องการลบ ร่างแล้ว ก็ลบ พอไม่ผ่านประชามติก็ลบอีกเดี๋ยวร่างใหม่เดี๋ยวลบอีกผมว่าในสภานี่เหมาะเอาไปทามากๆปรบมือกับ TOA ครับ ท่านต่อมาก็เป็น DTAC นะฮะ 4G ต้อง DTAC DTAC เขาก็ดีอยู่แล้วนะครับผมไม่มีอะไรจะไปแนะนำเขา นอกจากโปรโมชั่นพิเศษอันนึงบอกตรงๆอยากให้ไปพิจารณาหน่อยก็คืออยากให้ทำซิมโทรฟรี ซิมโทรฟรีซิมคืนความสุขจริงๆใช้โทรฟรีตอนคืนวันศุกร์ ช่วงเวลาที่เราไม่อยากดูรายการบางรายการ พอท่านเริ่มพูดปั๊บเราโทรหาใครก็ได้ฟรีเลยช่วงนั้น พอหมดรายการปุ๊บก็กลับสู่สภาวะปกติโอเคไหมครับปรบมือให้กับ DTAC ครับ อีกท่านหนึ่งก็เป็น ลูกอมยินตันนูตนะครับ คือยินตันสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นสีเงินเงิน เม็ดเล็กๆเหมือนลูกปืนเม็ดเล็กๆเคลือบสารสีเงินไว้ นั่นรุ่นพ่อเขาทำ ก็รู้ไหมฮะว่าทำไมเขาต้องเคลือบสารสีเงิน สมัยก่อนลูกอมเนี่ยใช้ของทหารนะทหารไปรบต้องพกติดตัว เวลามีปัญหาในช่องปากอมรักษาเคลือบสารสีเงินเพื่อไม่ให้มันแตกสลาย ให้มันอยู่ได้ยาวๆ ปัจจุบันนี้ generation ลูกนี่เอามาทำต่อ ก็ไม่จำเป็นต้องเคลือบสารสีเงินแล้วนะฮะ เพราะว่าทหารไทยทุกวันนี้ก็ไม่ได้อยู่สนามรบกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็อยู่ในสภานะครับ ก็เลยไม่รู้จะต้องเคลือบไปทำไม ก็เลยเคลือบเป็นสารใสๆสองชั้น ชั้นแรกอมไปปุ๊บระเบิดในปาก กลืนลงไปปุ๊บไประเบิดในท้องสกัด2กลิ่นครับ ภายใน 5 วิเหมาะมากสำหรับคนที่กำลังจะไปเดท และหวังว่าจะได้รับการจูบในคืนนั้นนะครับปรบมือให้กับ ยินตันนูตนะครับ พอแก่แล้วนะครับ ก็ไม่มีใครชวนไปไหน อยากจะเปลี่ยนกลุ่มไปกับพวกวัยรุ่นบ้าง พอเราไปกับเขาทีเดียวเขาก็ไม่ชวนเราอีก ไปเมืองจีน ไปเมืองจีนไปพระราชวังต้องห้าม โอ้โห กูเห็นกระไดแล้วแบบ คือพระราชวังมึงไม่ต้องมาห้ามกูเลย กูไม่ไปอยู่แล้ว กูห้ามตัวเอง กูปวดเข่า คือผมกลายเป็นคนแบบ มันเหงาอ่ะ ผมก็เลยมาตั้งแคมเปญของผมเองว่า ก็ได้วะ กูจะไม่เรื่องมาก ต่อไปนี้ ใครชวนไปไหน กูไป ไม่มีข้อแม้ ตั้งจิตคิดแบบนั้นปุ๊บ โปรแกรมแรกมาเลย ยะลา ทำไมต้องยะลาด้วยวะ แต่พอเราต้องตั้งกฎต้องซื่อสัตย์ใช่ไหมว่าไม่มีข้อแม้ อ่ะ ยะลา กูไป เขาให้ไปเยี่ยมน้องคนหนึ่งซึ่งทำมูลนิธิอะไรอยู่สักอย่างที่ยะลา ผมก็โทรคุยกับเขาว่าไปยังไง เพราะไม่เคยไปเลย คุณเคยเหรอ มีแผนอยู่ในการท่องเที่ยวไหมว่าหนึ่งจังหวัดที่ควรไปเที่ยวก่อนตาย มีไหม น้องยังไงเนี่ยไปยังไง อ๋อพี่โน้ตครับพี่โน้ตก็ ต้องออกเช้านิดนึงนะคะ ออกเช้านิดนึงลงหาดใหญ่แล้วก็เดี๋ยวตีรถจากหาดใหญ่เข้ามายะลา แต่ยังไงมาอย่าให้เลยเที่ยงนะคะ ทำไมอ่ะ ช่วงบ่ายเขาไม่นิยมเข้ามากัน ทำไมช่วงบ่าย เอาอะนะคะก็เขาไม่นิยมก็แล้วกัน อ๋อ แล้วมันมีวิธีไปยังไงบ้าง ก็มีสองวิธี คือวิธีแรกก็คือเดี๋ยวจะมีแบบทหารนำนะคะ แล้วก็รถประกบซ้ายขวา แล้วมีทหารตามอีกคันหนึ่ง แล้วก็อีกวิธีก็คือ พี่โน้ตเช่ารถตู้เหมือนชาวบ้านธรรมดามา แล้วอันไหนดีกว่ากัน ก็วิธีแรกที่มีทหารนี่ก็คือก็เรียกแขกมากๆเลยครับ งั้นกูไปรถตู้แล้วกัน ไปถึงหาดใหญ่ พึ่งมีรถตู้มารับ คนขับชื่อแคทเป็นทหารเก่า โอ้สวัสดีครับพี่โน้ตโอ้พี่นี่ใจกล้าจริงๆกล้ามาที่นี่นะพี่โน้ตนะ ผมชื่อแคทนะไม่ต้องห่วงนะยะลาเมืองน่าเที่ยวเดี๋ยวพาเลย เดี๋ยวพาเที่ยวยะลาเลยพี่ นี่ ผมแค่ทหารเก่านี่ดูปืนนี่มีปืนนะ นี่ปืนนี่กระบอกหนึ่งนะพี่โน้ตนะ แล้วก็ผมขับตรงนี้ระหว่างที่นั่งคนขับตรงนี้ พี่เปิดกล่องปุ๊บจะมีอีกกระบอกหนึ่ง แล้วน้องบอกพี่ทำไม เอาพี่เวลามีอะไรเราจะได้ช่วยกันไงนี่ แต่พี่ไม่ต้องห่วงนะยะลาเมืองน่าเที่ยวพี่ เดี๋ยวผมพาเที่ยวเลย ขึ้นรถไปปุ๊บเขาขับนั่งขับอยู่ข้างหน้า ผมอยู่ข้างหลังเขาตรงนี้นะครับ เขาขับไปผ่านไปปัตตานีเข้าไปเรื่อยๆไป มันก็เริ่มเปลี่ยวนะครับ มันจะเป็นป่ายางสองข้างทาง ยางเลยยางยางแล้วถนนมันเหมือนเส้นเล็ก ๆ วิ่งเลียบหายเข้าไป โดดเดี่ยวมาก ไม่มีรถสวนมาสักคันเลย นี่กูกำลังจะไปไหนเนี่ย แล้วพี่แคทนี่ก็เป็นเจ้าภาพที่ดีมากเหมือนไกด์อ่ะ